ธรรมาจารีสุขังเสติลูกผู้ประพฤติธรรมโยมมีความสุข วันนี้พวกเจ้าทั้งสามคนก็จะได้สดับรับฟังธรรมะหน้าธรรมาสเตศสบายสบายสไตล์ล่วงยวนเลยหนุ่ย สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ก่อนอื่นเอื้องทิพย์ขอกราบนมัสการเจ้าค่ะท่านอาจารย์ที่เคารพ เจริญพรลูก สาธุค่ะ ก่อนอื่นกับผมนายนู่หนุ่ยก็กราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพ เจริญพรลูกนายนู่หนุ่ย ไม่ใจลูกนู่หนุ่ยกับนี่นู่หนุ่ยมาเองแล้ว ลูกไม่ได้มา ไอ้ไรก็ ว่ากราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพ ว่าเจริญพรลูกนายนู่หนุ่ยว่าไม่ใจลูกนู่หนุ่ย วันนี้ลูกไม่ได้มานี่มาเองแล้ว เจริญพรลูกเจริญพรสาธุกับพ่อหลวงกับ คันว่าสาธุอันปากบอกไปควายอื่นเว้ยถูใส่พุงกู อันมึงมานั่งตาดำเหมือนลูกวัวใส่มึงไม่กล้าไปไหว้พ่อหลวงไอ้ติง ฮะ ใช่มึงไม่กล้าไปไหว้พ่อหลวงว่าคลานหรือกู ว่า ไอ้ไรก็ว่าคลานหรือกู แล้วเบลอพลือไหว้หลวงยวนแล้วไม่เบลอพลือเบอกูกับมันเบอรุ่นเดียวกันนี้พะ รุ่นเดียวกันเลยวะ คนเรามึงจำไว้ตายติงการไหว้พระนี่ก็ไหว้แก่พาเรื่องก็ไม่ได้ไหว้แก่อายุ มึงเห็นไหมลูกบวชพ่อแม่อย่างตรงไหว้ ล้านบวชปู่ย่าตายายอย่างตรงไหว้ก็ไหว้ได้ก็ไหว้พาเรื่อง อากันไหว้พาเรื่องกูก็ไปไหว้ ในลาดกันดิษอภนัน กับมึงไม่สมควรที่จะเรียกมันกับอาจารย์นั้น ไอ้คำว่ามันนั้นไว้ใจเรียกกูกับมึงนี่ไม่พลือแต่มึงสมควรที่จะเรียกว่าโพธานสมควรที่จะเรียกว่าโพล่วงผีล่วง นองล่วงนองเจ้าสมควรเรียกว่าปนั้น มึงอย่าลืมว่าล่วงยวนเขาเป็นพระก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ถือศีลเขาเป็นพระสุปฏิปันโนพระสุปฏิปันโนแปลว่าพระที่ปฏิบัติดีพระปฏิบัติชอบ มึงเข้าใจไหมไอ้คำว่ามันนั่นไว้ใจกับกูกับมึงปะนีไม่พลื้อเลยมันมึงปะนีกับกูคืนแลกกันได้มันมึงปะนีไม่พลื้อแต่กับล่วงยวนไม่สมควรที่จะไปเรียกมัน ไอ้ไรอะลูกนายนู่นนุยแกเจ้าเตือนไอ้เตงเด้เรียกมันกับมึง เหยียดแหม่มกูกัดกวนอยู่กันเร็วนี่บอกว่า ลำบากจริงไอ้เต็งนี่อันวันนี้คิดว่าไอ้เต็งทำจนล่วงยวนในหุ้งข้าวฉันเองในวัด พี่เท่งเนี่ยชอบทะเลาะกับท่านอาจารย์แกล้งท่านอาจารย์ทำไมอะพี่ไม่ใช่แกล้งนี่น้องเอืองทิพย์ แล้วมึงทำพลือเห็นว่าพอล่วงหุงข้าวฉันเองวันนี้ เรียกแต่ว่ากูจูงหัวป้านกุดล่วงยวน พอกูจูงหัวลบพอฐานเขียนไปปักไว้หน้ากุดทันที ล่วงยวนเขียนไปปักไว้หน้ากุด เขียนไว้ว่าเพื่อห้ามชาวบ้านนำสัตว์เลี้ยงผ่านกุฏิเจ้าอาวาสวะ มึงจูงหัวป้านแกเขียนไปมาปัก พอรุ่งเช้าวันนี้กูแก้เค้นมึงทำเพื่อของมึงกูเขียนปักไว้หน้าบ้านชาวบ้านทุกหลังเลย ของมึงมึงเขียนไว้ว่าพรือห้ามพระนำบาตรผ่านหน้าบ้านชาวบ้าน พ้นปรากฏลบมาหุงข้าวฉันเองควันทั้งวัด พี่อยู่ปะนันไอ้กูเลยไอ้เต็งนี่ชอบรบกับอาจารย์ชอบรบกับล่วงยวน อย่าไปแลกกับมันตาไหนเต็งมาโยในวัด หาดไม่ทำทำแต่เรื่องบอกว่ากูงานไม่ทำทำแต่เรื่องแล้วตุนทำอะไรมั่งมั่งวันวันเฮ้กูทำในที่ว่าตุนทำอะไรมั่งวันวัน เท้าแต่ฉันเสร็จแล้วนอนตดปูดปูดปูดอยู่ ล่วงยวน อันโคอกเก้าว่าคุณถ้าเป็นโควิดอันไหนจงช่วยได้เลยว่าตาแดงมีอาการเอ้ยแห้ง แล้วก็มีน้ำมูกไม่ใบตัวแค่เหมยมูกจะไม่รับรสมูกจะไม่ได้กลิ่นเลยล่วงยวนก็ตกใจ ก็ก้าวไปโยในวนแล้วก็ตดใส่วน เคยล่วงยวนเลยก็ดุมเลยว่าก็ยังมินตดไม้ กันแล้วยังมิน อันเรียกว่าชาวตกใจ เสียงว่าดุมยาดุมดุมข้างซ้ายก็ไม่ได้กลิ่นดุมข้างขวาก็ไม่ได้กลิ่นวิ่งมากูไหนเตงมูกไม่รับรสไรเร็วนี่หืดยาดุมก็ไม่ได้กลิ่นว่ามันนี่ได้กลิ่นกับพี่ได้ไม่เปิดขว้าทีเอา เฮ้ยไม่ใช่เปิดขว้ายาดุมที ตกใจเร็ววันนี้ก็เรียกกระต่ายตื่นตุ้ม ไม่ใช่อยู่กันได้กูอยู่กับล่วงยวนนี่กูทุบ ผมบาปตายทุบพอล่วง บาปเลยพระเยซูเทยเอง อยู่ในพระเยซูอยู่โรคไว้กว่ากลางโดนีเซียพระเยซูไทยบาปให้ท่านมึงเม็นมั้ง ไปสีเรื่องตัวหนังสือสีดำ โอ้ยเต็งกาดอุ่นจริง อันไหนนู่นนุ่ยเอ็นว่า เจ้ารบกับเมกา นี่เรื่องนี้พอล่วงรู้พลือแล้วน้องมาบอกเองจ้ะพี่อ๋อ พันพลือเห็นว่ามึงไปรบกับเมกาแกตุงรังไงนุ่ย เมกาแกตุงรังอันใกล้ก้องเพลงอีใจอง ซอยวันนั้นกูไปตุงรังไอ้เต็งพบร้านค้าจำ ในร้านค้าจำมีตู้เจในตู้เจมีไวตามิลเป็นกล่องอยู่หนึ่งกล่อง กูก็เองตัดสินใจเปิดตู้เจเอาไวตามิลกล่องนั้นมา กูเอาลอดปักแล้วกูดูดไวตามิลกล่องนั้นจนหมด แล้วกูเอาตังไปให้เมกา10 บาทมึงรู้ไหมเมกาเล่งว่าพรือเมกาว่าพรือเมกาว่าไม่ใช่10 บาท30 บาท ไวตามิวกูเตี้ยงข้อคุณเห็น ว่าแม่กาเตือนยากากำไรเกินควรนักเอง ไอ้ไวตามิวมันก็ใกล้กอง10 บาทแต่นี่เตือนกากำไรเกินควร ใกล้กอง30แม่กาเล่งลบมาแล้วแม่กาเล่งว่าพลือแม่กาว่าไวตามิวกอง10 บาทอันชาติไม่เตี้ยงแต่แค่มึงดูดแรกแต่เดียวงั้นมันกะทิชาวกอเอา ซอยกูไม่ใจใหญ่แล่แต่โต๊ะก็กะทิชาวกอแล้วโต๊ะก็นำเทกลองกูเลยตัดสินใจตามแม่กามึงตามว่าพลือว่าน้องยังไก่สดกับเครื่องแกงไหมซอยกูกินตามลังเข้าไปเลยเอาซอยได้ไปแกงในพุงแล้ว บาคลั่นกูแลนู่นนุ่ยนี่อ๋อมาคลั่นหมายถึงว่าบานัดกู แล้วเล่งแต่เรื่องขี้อกนี่บอกไว้นู่นนุ่ยตามใจทำเลยออกกันเรื่องอกมากเคยโชว์กูได้ไม่ถึง นี่ นี่กูไม่ใช่ว่าปนูปเนียถึงกู มามีเรื่องหลายมึงควังซอยนี่กูได้เมียแขกนี่คนหน้านี่ นี่มึงได้เมียแขก มึงได้แขกแค่น้อยกูได้แขกแค่ปุ่มเลี้ยงใจยา ชื่อไรเมียแขกมีรูนะยะ ชื่อไรก็เมียแขกมีรูนะยะนามสกุลโรโดมาเซวะ ได้กับกูไอ้เต็งจากนู่นหน่วยกูตุกเปลี่ยนชื่อพลเปลี่ยนเป็นไหนไรกูมีโดโรเทงนะ แต่กูไม่ใจโบไอ้เต็งอันพ่อรอดซอบซารูดเราก็เคยได้แก๊กเหมือนกัน ผู้ช่วยซารูดเรานี่นี่ไอ้ลาวมาตร่องกลุ่ม ลาวไอ้ลาวองมาตร่องเบนขอบคุณมากครับ ผู้ช่วยง่ายมาเร็วขอขอบคุณมากครับผู้ช่วยสารูดมีน้ำใจให้หงมาแล้วสองเบนแต่ในขณะที่ผู้ใหญ่ยังนั่งเฉยอยู่นะ มึงอย่าโค้นักเลงน่าเกลียด นี่ผู้ช่วยซารูดเราแกก็เคยได้เมียแกเหมือนกัน มึงรู้ไหมผู้ช่วยเราพอได้เมียแกแกตู้เปลี่ยนชื่อจากซารูดเปลี่ยนเป็นอะไรมึงรู้ไหมเปลี่ยนเป็นอะไรดอเล็กโรยาดี ช่วยแกชื่อพนันแกก กูดอเล็กโรยาดีวะ กูดอเล็กโรยาดี ได้แกกเหมือนกันเลย ค่อยชักนำให้มึงไปได้กับแกกปุ่มเรียงผู้ช่วยซารูดกับผู้ช่วยแดงสองคนเนี้ยผู้ช่วยสองคนเนี้ยชักนำให้กูไปได้กับแกกปุ่มเรียงใจยา ก่อนไปก้าวสู่เราก่อนก้าวแกกูตั้มเมียเรียบร้อยกว่าน้อง เวลาก็ก้าวสู่เรานี่ก็ทำเพื่อน้อง เวลาก้าวสู่เราก็ทำเพื่อ เดี๋ยวเมียมึงว่าพลือเมียว่าจนเล่แต่ปีนู้นนุ้ยเวลาก็ทำเลยให้ทำตาม เอาเวลาทำเลยทำตาม วันไปก้าวสู่เราก็ไปกันสามคนมีเคยมั่งอ่ะหนึ่ง พ่อรอโซ่ซารูดสองผู้ช่วยแดงสามกูสามคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกันเดียวกันเลย ไปมัสยิดไปก้าวสู่เราพอไปถึงมัสยิดค่อยนั่งกันเป็นแถ วมึงวะ ผู้ช่วยแดงหนังอยู่ข้างหน้ากูหนังตรงกลางพ่อโรโซซารูดหนังอยู่กลางหลัง เดี๋ยวใจนึงไอ้เต็งก็ว่าเป็นภาษายาวีว่าโกงโกงกันตั้งสู้เรา เขาว่าเปลืออาบาตาคาดา ในมึงว่าทีก่อนที่ โอ้ยยัดแม่มใหญ่ไล่ที่แรงแต่เรียกไม่เหมือนเดิม เขาว่าเปลือก็ภาษาแขกอาบาตาคาดา ว่าโกงโกงกันตั้งสู้เรามึงวะ โกงโกงกูโกงโกงไอ้เต็งก็บอกโกงโกงรูโบงตึง หนุ่งสะโรงไม่ใจได้ใส่กางเกงหน่อยบอกโกงโกงไอ้เต็งเล็ดค่อยกูโลเวล เล็ดค่อยมึงโลเวลเว้ย ถึงซอยพ่อโรโซซารูดหนังอยู่กลางกู หนังลังมึงเอแกพอเห็นเล็ดค่อยกูโลเวลแกดีดพัว ดีดเล็ดค่อยเอกูนึกกับเมียขึ้นทันที เมียว่าเปลือเมียว่าก็ทำเลยให้ทำตาม แล้วตึงใจ ซอย ผู้ช่วยแดงหนังอยู่ข้างหน้ากู ผู้ช่วยแดงหนังยังหนังอยู่ข้างหน้า กูนึกว่าโลดแต่กล้องกูไอ้ติงกล้องผู้ช่วยแดงกันดำมับเลยของแก โลอยู่กันโลอยู่กันกูนึกกับเมียเมียว่าก็ทำเลยให้ทำตามกูกันพ่อโรโซซารูดดิดก้อยกูกันตัดสินใจบรรจงอย่างดีซอยกูดีดพอก ดีดคอยดีดปีล่วงแดงนั่นแหละ มึงนึกกับเมียเมียว่าทำเลยทำตามกันว่า พ่อโรโซดีดก้อยกูกูก็ดีดผู้ช่วยแดงพอกูดีดพอกไอ้ติง พ่นปลากดควันลุดซอกซี่เลยจริงแหละฮะ เมื่อแรกควันกูเลยสิควันลุดซอกซี่เลยกูแหละ กินข้าวโนลูกเนียงไหลกูเล่ควัน อันจริงเหรอแกเพิ่งพามาเล่งฮะว่าเรื่องจริงเหรอไม่ฮอกกูอ๋อฮอกแล้วแล้วเอ๊ะขันเล่งเรื่องจริงก็ยิงกูเลยจริงแล้วมึงเล่งเรื่องจริงตัวใดนี่กูเห็นฮอกเคตายโอ้กูเกิดมากี่ฮอกไอ้จริงกูบอกแล้วกูเกิดวันที่ฮอกเดือนฮอกพอโซ่2660ฮอกอ๋อเดี๋ยวแต่ไม่ตึงตีอันนี้กูฮอกแล้วเนี่ย ฮอกจริงมาเคยโซ่กูได้ไม่กันเรื่องฮอกนี่โอ้นู่นลูกเคยช่วยเลยที่ช่วยเลยที่เฮ้ย ช่วยเลยที่นาเศร้านู่นลูกเคยขึ้นบนโต๊ะลำโพงเดี๋ยวอีพลัดลงไม่ใจใจ คอยอีชอดโอ้อย่าไอ้ลงไอ้ลูกเคยช่วยเลยที่นู่นคอยอีชอดจริงเด็กนู่นไอ้ลงลูกเคยลงอย่าขึ้นอย่าขึ้นน้อยลูกเคยเต็งน้อย น้อยเคยเม็ดมีเคย ไม่กวกกูนี่อ๋อ เอ็ดแม่มฮอกแล้ว กูฮอกไอ้เต็งกูฮอกนุก มึงออกคนหน้าโรงหัวใจไม่ไหว มึงออกว่าโลกก็ขึ้นลำโพงมึงออกว่าโลกก็ไฟร้อนอย่างมันก็ตกใจไม่น้อย กูออกลุกๆมึงออกอย่างแบบออกคนหน้าโรงใจไอ้ อันโรง มึงออกลบกูโรง แม่วะ กูขี้ออกทิศหนึ่งแกมันโรง เหตุแม่มกูโรงขี้เสร็จกำเชืออ๋อพอ คอยเล่งแล้ว ไม่เล่งได้เลยไกลนู่นนุยอันมึงรู้จักผีล่วงนู่ไหมผีล่วงแร่ติง ผีล่วงหยุดผีล่วงหยุด ผู้ไม่รู้จักอะล่วงหยุดมาแต่เขียนสารเท่าแกนั่น ล่วงหยุดนี่ล่วงหยุด มาท่านนั่น คนชื่อล่วงหยุดเนียนยาเมียชื่อน้องเน็ต เฮ้ยไม่ได้เลยก็เรียกล่วงหยุดน้องเน็ตล่วงหยุดน้องเน็ตอ๋อ ล่วงหยุดโยมพอผู้ฤาษีชีวกเลยแก เฮ้ยวายนวดเลยสบฤาษีนวดยาวเลย ล่วงหยุดมาแต่เขียนซานี่คุณนี่เท่าเกมาท่าน ล่วงหยุดกูไอ้อื่นไม่รู้แต่ว่าลุงโซ่โซ่ได้แน่นอน โซ่โซ่ อันแต่ว่าแกลุงโซ่โซ่แกเขียนซาได้แน่นอน นี่ เขียนซาจะทุดเปรมปรีถ้าได้คนดีไปเป็นโซ่โซ่ ล่วงหยุดเป็นคนรูปล้อถ้าลุงโซ่โซ่ช่วยได้ตั้งเพ ลมพัดมืดพ้นไฟดับเจือพ่มเทิดกลับล่วงหยุ่นแกให้คุณอำเภอธุระสิ่งใดพี่น้องบายใจล่วงหยุดทำไม ถ้านนเป็นลุ่มเป็นบ่อล่วงหยุดซ้อซ้อท่านจะทำไม ล่วงหยุดทำใดจริงหรือ ล่วงหยุดทำใดจริงหรือไม่ใจหนุ่ยทื่อพ้นงานมากมายประชาชนอยากได้สิ่งใดพี่น้องบายใจล่วงหยุดทำไม ลูกกูอยากกินเหล้าหนอก ลูกกูอยากกินเหล้าหนอกไม่เป็นไรหรอกล่วงหยุดจะได้ นายนั่งโคตรงาร่อยที่ นายนั่งโคตรงาร่อยที่ไม่เกิน10 นาทีล่วงหยุดทงไง แต่กูซาล่วงหยุดชวนเมียลบเลินแล้ว นี่ถ้าล่วงหยุดไม่เคลื่อนไหวเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนป่าไม้ มึงเปลี่ยนป่าไม้มึงเปลี่ยนไปแก่คอยกูเปลี่ยนไปแก่เจ้าของบ้านคอย พอจุ้ยพอจุ้ย น่าเกลียดไอ้นุ่นหนุ่ยนี่เรามาเล่นนั่งรับรัดลูกมาทิ้งเลวยังมาเตียวโคตัง น่าเกลียดไต่โอ่งเดี๋ยวคุณแกไปนินทาว่าเรคืนสู้ไปเละไหมนั่งอันแกมาเล่นบ้านเจ้าเอียดปลำแต่โก้เหล้าปลำแต่โก้เบียร์ปลำแต่โก้ตังจังหวัดต่อเจ้าคุณค่อยไปนินทาคนนี้ไปเล่งไปด่า อันตะเคยเล่งพนันเคยกินพนันกูเสียใจ ซอยจริงๆมันเป็นมุกตลกสิเงอ เป็นมุกตลก กูเล่งพนีทุกงานกูพูดพนีทุกงานเนี่ย งานไหนแกก็ให้กับกูเอางานไหนแกก็ไม่ให้กับกูไม่เอา กูพูดทุกงานกูแลกทุกงานแลกพนีงานแล้วก็กูได้ทุกงาน หรืออยู่พันนั้นนะบอกว่า นี่วันนี้พอล่วงเรียกบ่เราขึ้นมาตุรายได้นี่แกพรมหน้าพรมตา ท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรวันนี้เรียกหนูขึ้นมาเนี่ย พอเองเนี่ยมีจุดประสงค์ ที่จะเปิด วัดถุงสามัคคีของเราเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม มีผู้หนึ่งผู้ใดสนใจในวิชาธรรมะคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เข้ามาศึกษาได้ภายในวัดของเรา เราจะเปิดรับลูกศิษย์ไม่เหลือกชาติศาสนาภาษาอะไรใครต้องการที่จะศึกษาวิชาธรรมะก็ขอเชิญในวัดตุงสามัคคี3 เดือนแรกพอจะมอบหมายให้เอื้องทิพย์เป็นครูสอน ท่านอาจารย์จะมอบหมายให้หนูเป็นครูสอนให้ความรู้เลยจ้าใช่ท่านอาจารย์คิดว่าหนูมีความรู้พอตัวที่จะถ่ายทอดให้แก่ผู้อื่นเธอมีความรู้พอตัว สมควรที่จะนำความรู้เหล่านี้ไปถ่ายทอดให้กับผู้อื่น แล้ว3 เดือนหลังพอจะเป็นผู้ที่สอนเอง สาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ที่ท่านอาจารย์มีความเชื่อใจแล้วก็มั่นใจในตัวของเอื้องทิพย์เธอทำได้อย่างแน่นอน ส่วนนายนู่นุยนายเถงครับ มีตุรายไรพอล่วงวันนี้ฉันที่ให้นายนู่นุยนายเถงเดินทางเข้าป่า ไปตัดไม้มาสร้างศาลาการประเรียน เพราะวัดเราเองเนี่ยยังไม่ได้พัฒนา หลังคาโบสถ์ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนศาลาการประเรียนก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นวันนี้นายนู่นุยนายเทงเข้าไปในป่า ไปตัดไม้ มาสร้างศาลาการประเรียนแต่การไปตัดไม้นี่ต้องแลกกัน ว่าพื้นที่แกไปตัดไม้อันมันอีเป็น ป่าสงวนหรือว่าอีเป็นอุทยานแห่งชาติว่าพันพรือ เพราะว่าการตัดไม้นี่เราต้องแลกกันถ้าเราตัดเอาไม้เถื่อนนี่เรียกว่าผิดกฎหมาย นายจับติดร่างได้ ของไรกันแล้วแต่ ที่เป็นของเถื่อนนี่ส่วนใหญ่จะผิดกฎหมายหมด ไม่ว่าจะเป็นไม้เถื่อน ไม่ว่าจะเป็นปืนเถื่อน ของอะไรกันแล้วแต่แค่เถื่อนเถื่อนนายจับหมด เห็นวันนั้นโบอันตัดใส่รถยนต์เต็มท้ายรถเลยทุกป้านปมนายนังเล่เจ้ย กองเถื่อนเหมือนกัน ไอ้เลยหยวกกลวยเถื่อน นายแกนั่นแกจับหยวกกลวยเถื่อนเห็นว่ากองเถื่อนเถื่อนนายจับ หมูเตือนไก่เตือนอะไรแกไม่จับอันตัดจับก็พอได้กู้ว่ากันบอกว่า เคยอ๋อนัวไก่เตือนมาเห็นมั่งเมื่อ ปาจีไปยิงไก่แต่เดียวดีใจมาบอกพอลุงเขี้ยว ลุงเขี้ยวต่อเจ้าคั่วไก่กันร้อยแล้วแล้วนี่ฉันไปยิงไก่ได้ตวงแล้วดิ เคยก็ปาจีปาจี อ๋อปาจีลุงเขี้ยวนี่ปาจีลุงเขี้ยวนี่แหละมาต้านนั่นทำกับข้าวกินร้อยอันแกอ่าน อยู่ช่วยมึงเลยแต่มากันไล่คนวันนี้ ใบใจกูหนังเล่นนั่งไอ้พี่น้องเลยนั่น บูติมจอมตำนู่กูเล่มน้อยจอมตำเม็ดแล้ว จัดนุกอีไตนี่บอกว่าไปลูกเอื้องติบวันนี้เจ้าไปปักพ่อนก้นพออีพูดคุยกับนายนู่นนุยนายติง ลูกขอตัวก่อนนะคะท่านอาจารย์ไปเจริญพรนมัสการลาเจ้าค่ะ นายนู่นนุยนายติงเข้ามาครับ อย่าชักชาเสียเวลาไปตัดไม้ลูกน้ำมาทำศาลาการประเรียนครับผมไม่จักชานี้ได้ปักพวกมากันไล่คนคืนนี้เคยมั่งนี้ผีซักมาก็ประคุณไปด้วยนั่งซักเสรีสิ้นพี่น้องไอ้เขี้ยมทมินทินสงขลา ข่าวบงร้อยนะกูชอบเลยนั่งซักเลยนั่นกูชอบเลยว่าเพื่อนเลยเล่นเรื่องไอ้นั่นไอ้ เรื่องไอ้ได้ก็แกว่าให้แกว่า นั่งยักษ์ไพรทมินกูชอบนั่งยักษ์กันกาบงริงๆอะไรของพี่ซักกันว่าไล่คนมานูไม่ไหวเป็นนั่งเคยกว่าประกาศสิทธิ์กัน นั่งเคยนอยโซ่เคยนุย ไอ้ตะลุงดาวรุ่งของมันนั้น นายนั่งมากันไล่คนพี่น้องคืนนี้ให้กำลังใจ ใช่กันไม่ไปเล่นนั่งกันมั่งเอาคืนชาติแล้ว นี่กู บนหัวปลวกกลางเรือนนี่คืนนี้ไหวได้เล่นนั่ง ว่าคืนนี้ถ้ากูได้เล่นนั่งแล้วกูเช่งเคยไหวหัวปลวกกลางบ้าน เอาหมูบาดคลั่นในปริศนี้วะ ชาตินี้ไปปักป้อนก่อนถ้าปนันนายนู่นนุยนายเทงไปตัดไม้กันอย่าชักชาเสียเวลา ไปเทงเรานี่พอล่วงให้ไปตัดไม้กูทำเพื่อคนไปตัดไม้เสียงก็ว่าไอ้นายนั่งชูรักเพลงได้ไหม ใบกูนักโรงมารู้มั่งมา นี่กันโรงเพลงคนโยพี่กู โยว่าโรงดี เสียง ดีกู มึงไอ้โรงเพลงไอ้นี่เต็งมาแล้วจากใจคนเคยตายวะ เคยแต่งให้เพลงนี้คนแต่งให้กูก็คือ ในที่ม่านเคยแต่งให้ ปีล่วงแดงผู้ช่วยแต่งให้ ชื่อเพลงจากใจคนเคยตายในโลกในที่ <coughs> เอาโทษไหมไม่ต้องกลืนเร็ว ชาติอุบาทคลัดบอกว่า ในโลกในที่ <coughs> พูดออกจากใจของคนเคยตาย ชาตินี้ไม่มีความหมายเคยตายต้องมาเป็นทุกข์ จะทำฉันไหนเจ้าเคยมันไม่ยอมลุก นานแล้วไม่มีความสุข ตายพอละไม่ยอมดุกดิก บอกอย่างไม่อายเสียดายนักหนา ยาดบและไวยอากาหมดน้ำยาเมื่อมาเจอกิ๊ก จะคลึงจะเคล้า มันละก็ไม่ยอมดิก ยาดองกินเป็นติกติก ไม่ยอมดุกดิกสักเต็ด ลองดู ไปออบหมอนวดวัยรุ่น ดูหนังญี่ปุ่น ตอนที่มันเอาน้องเน็ต ให้เด็กสมอกมันก็ยังนวลวดเวท ไม่ดีแม่เม็ด หมดสภาพเลยแล้ว คำสารภาพของคนเคยตาย ชาตินี้ไม่มีความหมายเคยตายต้องมานั่งงอ เคยตายถาวร เดือดร้อนไม่มีทางเศร้า เมียรักก็มาท่วมเขาก็เพราะว่าเรา เคยตายหน้าโรงหนังยังกี่คนขอเสียงตบมือหน่อยครับ ตบมือหน่อยครับ เคยตบมือไอ้ไหนนั่งไอ้ตูกบือตูกบือตัวตรงคุณซ้ำโรยซ้ำโรย แล้วเคยแกไม่ตบไอ้ไก่เจียดอยู่ภายใน มึงวะมึงไอ้ก็ตบเสยกูเช็คเลยว่าเคยใจกี่คนเนี่ย